กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ วันนี้ผมพลิงก็จะมารีวิวอัปเดต Battle Pass Season ใหม่ล่าสุดกับ Battle Pass Season ที่ หก ก็มาดูก่อนว่าสำหรับ Battle Pass Season นี้ตัวเกมเนี่ยจะมีอัปเดตเข้ามาบ้าง แล้วก็จะมีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับ season หกครับผม Synthwave Showdown อ่าสำหรับสไตล์ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบสไตล์คลับนะอ่าเตรียมเข้าสู่การฉลองครบรอบ ห้า ปีของตัวเกม โดยสำหรับราคาของ Battle Pass season นี้ผมก็เหมือนเดิมตัวปกติเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบครับผมเป็นเริ่มต้นอ่าและสำหรับตัวที่อัปเกรดขึ้นมาผมเป็นตัวแบบ Premium Pass ก็จะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า ชิ้น จะมีลายกระบองนักเข้าลายใหม่อ่าลายโดล่มหมด Battle Royale โปรไฟล์กรอบรูปอ่าซึ่งแน่นอนว่าซีซั่นนี้เป็นซีนที่แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าสไตล์แบบ cyberpunk หน่อยๆนะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์ก็ดูแบบล้ำอนาคตนิดนึงอ่าใครชอบสาย cyberpunk ก็บอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะ พี่ลิงก็แนะนำเลยว่าถ้าจะกดให้คุ้มก็กด เก้าร้อยหกสิบ ไปได้ครับผม เพราะว่า เก้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันได้เลเวลเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสอง เลเวล แล้วก็พวกโบนัสเวลาไปซื้อพวกกล่องสุ่มต่างๆ ภายในประจำ season pass นั้นด้วยนะ และที่สำคัญซีซั่นนี้ตัวละครคือแบบเฟี้ยวมาก เออ เปิดมาคนแรกเลยผมก็เป็นแม่สาว cyberpunk แบบ ว้าว ทรงผมนี่บอกเลยว่ากินใจพี่ลิงกับผมขาดลอยเลยสไตล์สีม่วงๆแบบนี้เปรี้ยวๆดุๆบอกเลยว่าโคตรน่าเก็บ อ่า ถือว่าเป็นหนึ่งเซตซีรีส์ Battle Pass ที่แบบว่าสวยเกือบทุกตัวเลยนะสำหรับตัวละครในซีซั่นนี้นะ skin ปืนนะผม อ่ะกระบอกแรกเปิดมาก็เป็น เดียขีดเฮชผมลายกราฟฟิตี้นะ แบบสวยๆ อ่าของเสริมครับผม skin อื่นๆ อ่า calling card ระดับ Legendary ของซีซั่นนี้ Ultra Profile ซึ่งดูไปดูมานี่ก็จอห์นวิกเหมือนกันนะ <laughs> แอบคล้ายๆจอห์นวิกหน่อยนะสำหรับตัวละครชายอีกตัวหนึ่งนะ อ่ากระบอกถัดมาผมเป็น เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด แล้วก็ตัวแคชครับผม อ่าซึ่งแคชเนี่ยก็นั่นแหละครับผมบอกไปว่าคล้ายๆกับ อืมจอห์นวิกนะ <laughs> cyberpunk ถัดมาอีก อ่า นี่ก็จะเป็นพวกของเสริมในตัวแพ็คพิเศษนะ ในส่วนของรางวัล tier อื่นๆอ่าที่เลเวล สิบสี่ ผมก็จะมีคลาสโหมด Battle Royale คลาสใหม่ให้เพื่อนๆนะผมได้เป็นเจ้าของกันเมื่อปลดเลเวลถึง อ่าเลเวล สิบห้า ผมเป็นตัวตุ้งติ้งชามเลเวล ยี่สิบ อ่าเป็น skin epic กระบอกหนึ่งครับผมของปืนดบล่า ยี่สิบเอ็ด อ่าปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมที่จะมี skin Mythic ด้วยกับตัว BP ห้าสิบ ผมซึ่ง skin Mythic เห็นเขาว่าน่าจะมาประมาณช่วงสัปดาห์ที่สองถึงสัปดาห์ที่สามของตัวเกมนะก็อดใจรอนิดนึงใครที่อยากได้ Mythic ของตัวปืนกระบอกนี้ไว้เล่นกันซึ่งโอกาสเป็น meta ค่อนข้างสูง แล้วยี่สิบสี่ครับผมอ่ากระเป๋าลาย cyberpunk แบบเท่ๆ ยี่สิบเก้า ตัวละครรูนนะผมนี่มาแนวทีมที่แบบว่าโอ้โหโคตรเปรี้ยว ถัดมาอีกที่นึงครับผมสามสิบเก้ากับ skin ปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี ผมกราฟฟิตี้แบบเท่ๆอีกแล้ว สี่สิบห้า อ่าอวตารกรอบรูปประจำซีซั่นนี้แล้วก็ตามด้วยเรือห้าสิบครับผมพอร์ตโนวาอ่าแล้วก็ตามด้วย skin epic ของ BP ห้าสิบ และก็สำหรับผู้แขวนที่อัปเดตเป็น Ground Force ก็จะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นมาอีกสามชิ้นหลักๆเลยผมก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว skin ปืนนะผม เป็น skin battle pass ของตัวปืนไทยยี่สิบห้าแล้วก็กระเป๋ารายมาอีกรายหนึ่ง แล้วก็สำหรับทางฝั่งของ Battle Pass Wild Return ที่กลับมาในซีซั่นนี้ผมก็จะเป็นซีรีส์ Tokyo Escape อ่าซึ่งแน่นอนว่าสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยเด็ดๆก็คือทีมหลักๆครับผมของพวกตัวละครเนี่ยจะเป็นทีมในเซตซามูไรนะอ่าเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครชอบสายซามูไรก็ห้ามพลาดเช่นกัน ในส่วนของ skin ปืนต่างๆเนี่ยก็จะมีตัวไทยยี่ห้าโอนิลายยักษ์อ่าอายุเจ็ดเก้ายูผมลายแบบเกาะซามูไรแบบเท่ๆอารมณ์แบบนักรบญี่ปุ่นหน่อยนะอ่า เฉลี่ยอ่า คิว เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็ เอ็ม สิบ แล้วก็ skin หลักครับผมก็จะเป็นตัว บี พี สิบเก้า รวมถึงอ่าตัวกระเป๋าผมที่เป็นตัวดาบคาตานะไขว้หลังสองอันแบบเท่ๆนะ ในส่วนของเนื้อหาอีเวนต์ต่างๆที่อัปเดตเข้ามาก็อย่างแรกเลยที่น่าสนใจมากๆครับผมก็คือกลับมาแล้วกับอีเวนต์โบนัสโปรโมชั่น ซี พี Point คูณสอง อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าในการเติมครับผมก็คือจะได้ราคาหนึ่งต่อหนึ่งโบนัสเท่านั้นก็คือสมมติถ้าเติม ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส เนี่ยหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะได้โบนัสครั้งเดียวผมครั้งที่สองถ้าจะเติมซ้ำเนี่ยมันจะไม่ได้นะถ้าจะเอาซ้ำเนี่ยต้องเอาราคาของตัวอื่นเองก็แนะนำเลยว่าใครที่มีทรัพยากรตังเหลือๆครับผมอ่าหรือว่าอยากจะเก็บไว้เตรียมเปิดกระดานถนัดไปแนะนำเลยว่าเติมแพ็คใหญ่ไปเลยครับผมหรือเติมแพ็คอื่นให้ครบหมดเลยก็ได้เพราะว่านานๆทีนึงเนี่ยปีนึงเนี่ยโอกาสที่จะมาจะแบบเบิ้ล ซี พี แบบนี้เนี่ยแทบจะมีแค่ครั้งถึงสองครั้งเท่านั้นนะผมช่วงนี้มีก็อย่าลืมครับผมมีเวลาอีกประมาณสี่สิบวันให้ตัดสินใจกันนะ โดยสำหรับกระดานที่แนะนำมาผมในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีหลายกระดานมากอย่างเช่นกระดานแรกเลยผมอีเวนต์ collab ใหม่ที่จะมาในซีซั่นนี้ระเบิดพลังเสียงเพลงของไอดอลตัวละครที่คาดการณ์ว่าจะเป็นตัวที่น่ารักที่สุดในเกมกำลังจะมาแล้วเหมือนกัน หรือกระดานอื่นๆนะผมอย่างเช่นอีเวนต์ของ Girl Frontline เห็นเขาว่าตามข้อมูลก็คือจะ return กลับมาด้วยเหมือนกันในซีซั่นนี้ประมาณช่วงกลางซีซั่นนะใครที่อยากจะตามเก็บของเก่าหรือว่ารอเปิดกระดานใหม่ก็แนะนำเลยว่าช่วงนี้ตุน ซี พี ให้พร้อมไว้เลยเลย หรือใครอยากเล่นตาม meta ครับผมก็รอเปิดกระดาน Mythic ของ bp50 ก็ได้เหมือนกันเรียกได้ว่าซีซั่นนี้กระดานน่าเปิดเยอะจริงๆครับผมและอย่าลืมคำนวณ ซี พี ให้พร้อมนะสำหรับการเปิด ในส่วนพวกอีเวนต์เสริมต่างๆ อันนี้ก็จะเริ่มมีการทยอยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆให้เพื่อนๆผมได้เล่นกันแล้วผมก็อย่าลืมครับผมภายในช่วงสัปดาห์นี้ก็น่าจะมาอีกประมาณสักสองอีเวนต์หลักอ่ารวมถึง อีเวนต์อ่าที่จะอยู่ในส่วนของคลับด้วยแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของคลับยังไม่เปิด คลับน่าจะเปิดสัปดาห์หน้านะ อัปเดตเพิ่มเติมกับในส่วนของโหมดทัวร์นาเมนต์ตอนนี้ก็มีโหมดทัวร์นาเมนต์ใหม่เท่ากับว่ามีลาย camo ใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนั่นเอง และก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยผมกับ re-rank ซีซั่นใหม่ rank season สามถึงเวลาแล้วผมสำหรับสายไต่ rank อย่าลืมว่าผมเข้ามาไต่ rank กันด้วย แต่พี่ลิงว่าคนที่ขยันขยันก็ไม่เกินสองอาทิตย์น่าจะตันแล้วนะ ก็สู้ๆครับผมอ่ะสำหรับคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกไต่ rank อยู่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมของรางวัลก็ตามในภาพของใน trailer คลิปได้เลย คือตัวละครสวยอยู่อ่าใช้ได้ใช้ได้ผมสีสันบอกเลยว่าใส่ปุ๊บนี่เด่นแน่นอน อ่าสำหรับของรางวัลทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมด วี อาร์ เนี่ยก็จะมีโดยรวมตามนี้ อืมอ่า skin ปืนนี่ถือว่าสวยนะสำหรับของ rank ในซีซั่นนี้ผมเป็นลายดนตรีเข้ากับธีมของ season หกพอดี และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการรีวิวอัปเดต battle pass season ที่ หก อ่ะก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นว่างกับผมเกี่ยวกับ battle pass season นี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ